โอเคโอเคโอเค
ถ้ากดแล้วเห็นนาจะเข้าไปเนี่ย
เข้าดิ
เออดีแฮะไม่เห็นตูตัวผู้ตั้งนานไม่
เข้ามันไม่มีปัญหาอะไรเลย ปะ มิวเลือดลดเยอะไปละ ก็
เวลอัพนะฮะ
สวัสดี ทุกคนนะครับ นี่ก็คือ ยังไงเขาเรียกว่ายังไงดี เฮ้ย แล้วคนมันไปไหนหมดจะให้กูนำเหรอ เฮ้ย มันมีคนวิ่งไปแล้วจริงดิ
ลงยันเจียนไง
เอาแล้วไอ้นั่นมันวิ่งไปนู่นแล้วอะ
เออวิ่งไปนู่นแล้วอ่ะแอคทีฟแอคทีฟเลเวลเอะโหดเกิน
วิ่งไปทำไมวะ
เอาเหอะบวกแถวนี้ก่อนเถอะ ไปเก็บรูบี้มั้ง ตอนนี้ก็กี่ก้อนแล้วเออมันคงไปเก็บรูบี้แหละ
แล้วมันมีคนลงทั้งหมดกี่คนเนี่ย ทำไมมันดูน
หกคน้
อยวะ ไม่ที่อยู่ตรงเนี้ย ครบปะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่แน่ใจ รู้แค่ว่า
เอ้า เราไม่ลง
จะ
ไม่ลงอะ ลง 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 พิมพ์เรียกกัน ลง ลง ลง
แนะนำต่อเหอะ
ฮะ
กันเจียนนี้
เดี๋ยว มัน เดี๋ยวนะแป๊บนึงเนี่ย
อูเอฟเฟกต์ดังเกิน
มันจะตายอ่ะ ต้องคอยฮิวอ่ะ เราเดี๋ยว เอ้ย
ฮะเดี๋ยว
เอ้ย มิวจะตาย เราต้องคอยฮิว ดูเลือดมิวสิ
นิ้วบางมากอ่ะ เขาเป็นจอมเวทหนีว่าเขาไม่ได้
นักเวทอ่ะ โอ้ ตาย ไอ้นั่นไม่ก็ล่างมอนมาอีก
อ่ะแนะนำตอนนี้แหละ
ตอนนี้ใช่ไหม <coughs> ก็ มาลงดัน 40 ให้ดูกันใช่ป่ะ
พอตรงนี้ตันหนึ่งดาวเวล40
ใช่
ลงแค่หกคน
มันก็เป็นปกติอยู่แล้วแหละ ลงได้6คนอ่ะ เกมอะไร เกมอะไร Pirate Force เพิ่งโค้ดเบต้า
โคเบก้าโคเบก้าอยู่นะฮะ
ใช่ ก็มาลองลงดันกัน ก็ระดับความยากของดันนี่ก็คือ ก็โหดพอตัวนะ
หนึ่งดาว
ไม่ก็คือมันเป็น1ดาวอ่ะ แต่มันก็โหดพอตัวนะ เราว่า
แต่มันเจียนนั้นหนึ่งดาวเวล40สองดาวเวล100อ่ะ
<laughs>
คือหนึ่งดาวสองดาวต่างกัน60เวลนี่มันคืออะไร
ใช่แล้ว แต่ว่า
แต่ก็
อ่ะ
อยากลองดูเหมือนกันว่าจะเป็นไง
อือฮึ แต่เห็นเนี่ย แต่เห็นในไอ้นี่ดิ อะไรนะ ที่เขาบอกอ่ะ
อู้เราจะตายแล้ว
ที่เขาบอกกันอ่ะ ดัน55ใช่ป่ะ โหด เขาบอกลงเป็นชั่วโมงไม่เจอบอส
เออ
เดี๋ยวเราต้องรีบปั่นเวล แล้วก็ ไปลองลง55ดูซิว่ามันจะโหดขนาดไหน
คิดว่าเราจะทันไหมฮะเวล100ลงกัน100
มันตัน60หรือเปล่า เอ๊ะ หรือ80อ้าวไปทางไหนวะเนี่ย
โค้ดเบต้า7วันไม่มีทางทันหรอก อาจจะคันนะครับปั่นเนี่ย2 วัน40แล้วอะ3 วันอาจจะเรื่องร้อยก็ได้
อือฮึเฮ้ยนี่เราต้องไปคุยกับไอตัวข้างในนู้นปะ
เราไม่มี quest นี่
ช่าง ช่างมันเถอะ
เรายังไม่ คือเราเน็ตเป็นหลายรอบเราไงจะไม่ไปส่ง quest เนี่ย quest เป็นใหม่ก็ยังไม่ได้
เหรอ
เออ เราเอามันอย่างเงี้ยตอนนี้
แต่มีหมอสองคนก็โอ้นะโอ้โหสบายดีสบายเลยแหละ
ฝั่งเราไม่มีแท้งเลยนะ
อือหือ
ปืนคู่เฮ้ยฝั่งเราเป็นคู่นะปืนคู่หมอคู่ นักเวทคู่โอ้โหสุดยอดอะแนวหาทั้งนั้น
อือฮึ แต่เมื่อกี้อยู่ดีๆเสียงหายนิดนึงงง เสียงใน
FPS ตกมาก
เปล่าเสียงในเกมหายเฉยเลย
เอาฮะบอส
บาง บางทีเอฟเฟกต์มันก็เยอะไป
ตัวแรกของดันนี้คือ เสือ พายุมรกต
<coughs>
วิธีเรียกมันออกมาก็คือฆ่าลูกมันก่อน
ใช่เหรออ๋อไอยังอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เป็นอะไรที่โหดร้ายมาก ต้องฆ่าลูกมันก่อนแล้วพ่อมันจะมาเล่นงานหมดนะฮะ ไม่ก็ผมมาให้เราเล่นงานเนี่ยแหละ
ไปเลยฮะ
นี่ฮะลูกเสือตัวน้อย
รอมันเกิด มาเนี่ย
เกิดนะฮะข้างหลังเราเนี่ยแหละ
ไปเลยลำแสง
เอเมอรัลทอร์นาโด
ก็ ถ้าพูดถึงความยากของดันนี้ก็ มันก็โอเคนะระดับความยากพอสมควรก็คือถ้าคุณมาลงกับเพื่อนคุณอย่างเงี้ยอย่างคุณเวลละคุณเวล40อย่างเงี้ยแล้วคุณมาลงกับเพื่อนคุณสองสามคนเนี่ยผมว่ายังไงก็ไม่รอด มันต้องลุม
ดูเลือดนิ้วเลยฮะเลือดนิ้วครึ่งหลอดเนี่ยฮะแต่คุณหมอฮิวด้วยก็ เป็นแบบ
ก็โอ้โหกดยิกยิกอะ skill เราก็ cooldown ไม่ทันนะ
อ้าวประตูเปิดเฉยเลยโอ้เสือล้มฮะเสือล้มอยากฆ่าต้องจำฮะ
เออ อ้าวแล้วไอ eagle มันไปไหนเนี่ยอ๋อมันอยู่ข้างล่างปล่อยมัน
ไม่รู้ว่าแต่อีเกิลเลือดเหลือ8,000
มันโดดลงไปข้างล่างไงมันตกอ้าวแล้วทำไม
อ๋อ
เสือ bug อ่ะ
เสือบัก
เฮ้ยเสือ bug เฮ้ย
เอ้าบัก
เสือ bug
บักไอ้เลือดเต็ม
เสือ bug
เสือเลือดเต็มเฉยเลยอ่ะโอ้โห
งงเลย เฮ้ย แม่ง
เยี่ยมอะมาบักอะไรตอนนี้ฮะ
กว่า กูจะฆ่ามึงตายเลยเฮ้ย
ยอดนะมีบักด้วย
ก็เป็นไม่เป็นไรใช่
เอาเถอะโคเดต้ามาเขาทำแค่ทดสอบบักฮะ
ใช่ ใช่คนเวต้านี่ก็เดี๋ยวทีมงานก็ได้รู้เลยเนี่ยบั๊กไอ้เสือบั๊ก
ใจรู้ฮะคือถ้าเกิดไปใกล้ประตูอ่ะไอ้ประตูเปิดพอดีอ่ะมันเป็นสิ่งนะ
เอ้ย มันบั๊กเหรอไม่รู้ยังไงอันนี้คือตอนนี้เราไม่รู้ยังไงแล้วแบบมันนัวมากตอนนี้
โอเคเคลียร์
แต่มีความรู้สึกว่าเสียงในเกมมันดังไปนะขอ
เคลียร์ตัวเกส
ปรับลดลงนิดนึง
ปรับมั่งดีกว่า โอ้100%ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเขาจะจำแนกปรับเหลือ40 30นะ
โอเค พร้อมมาใช้งาน
โอเคปรับมั่ง
ชิบชิบชิบ
33ให้เก็บ กระบายหูขึ้น เออไอ้เนี่ยไม่ใช่โนเนมนะโนเนมมันชื่อกิวชื่อฉายาเนี่ยน่าจะชื่อกิวชื่อฟาเมส
ชื่อกิวเปล่าชื่อฮะ
ชื่อกิวเนี่ย
ชื่อกิวดิ
ชื่อกี่ม่วงเนาะฉายาสี
เออแล้วอ้าวแล้วอีเกิลมันไปทำอะไรของมัน
ฟ้า
ทำ quest
อีเกิลจะกลับไหมฮะ
แลดู โลกนี้เงียบสงบเหลือเกินเมื่อเราเบาเสียงแล้ว โอ้มันละลื่นหูขึ้นเยอะเลย
โคตรชอบ monster ตัวนี้เลย Ancient Civilization Unearthed Weapon ชื่อสุดยอดมากอะ
มันเป็น โอ้
อาวุธ ของอารยธรรมโบราณที่แบบ Unearthed
ที่อันตรายมากๆ
พร้อมใช้งานเสมอ
<laughs> ที่มันอันตรายมาก
เนี่ยอีเกิลหยุดเนี่ย อีเกิลหยุดจะฮิวอีเกิลเขาก่อนสิ
ๆไหน
อยู่ข้างหลังอะ
โอเค ปล่อยแล้วเราปล่อยลำแสงฮิวหมู อือหือเยี่ยม
โคตรชอบแบบกังหันไฟฟ้าอาชีพจอมเวทมันดีจริงๆนะเนี่ย แต่เพิ่มความแม็กนี่ก็ไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่นะ มีบอลน้ำแข็งกังหันไฟฟ้าโอ้โหเดี๋ยวปาเบิดอีกลูกหนึ่ง
อือหือ โอ้โห
งานการ
เยี่ยมฮะ APS กู เห็นใจก็
เอากดแท็บแล้วไปตีมอนคนไหนกันเนี่ย
เห็นใจคนถ่ายวิดีโอบ้างอะไรบ้าง
โอ้เมื่อกี้แสงเหมือนอันตีนักเนี่ย วิ่งกล่องมาอย่างสวยอ่ะ คือมอนเวล43แล้วอ่ะข้างงคนเดียวนี่ไม่ไหวอ่ะแล้วเวล40เองเนี่ย
ก็โอ้โหแค่คิดดูดิ ก็ตอนแรกที่เรามาลงกันสองคนอะ
เคลียร์มอน
สามตัวแรกยังไม่ไหวเลย
แบบ 3 ตัว 5 นาทีอ่ะ
โอ้โห ก็ถือว่าโหดอยู่แต่นี่ตอนนี้รู้สึกอยากลองดันเวล55อะไรเนี่ยเห็นเขาบอกไม่ผ่านกันสักที
ปั่นเวลกันทีฮะ
ใจเย็นทีเอาให้มันจบ เป็นดันๆไป
เอาจะยิงตัวเลือดน้อยข้างหลังกดแถบไปตีอยู่ข้างหน้าเฉยเลย เอออันนี้มันนี่มัน ต้องโยดไปเก็บอันนั้นสินะโยดเลย
ใช่ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวประตูไม่เปิด
เอาโดดสูงไป เพื่อนเหลือ50หมอ ปัด
ไหนวะ
โยนสูงเกิน
ไหนวะอ๋อฮิวให้แล้ว
อยู่ข้างหลัง โดดเก็บไม่ถึงนะทำไงดีต้องในองศาดีๆก่อนแล้วค่อยโดด
ให้คนอื่นไปเก็บสิ
แอะ แล้วเหลือ3ฮะ
โอ้ มาวิ่งมาวิ่งมา เอาไป เราก็ฮิวได้ไม่เยอะนะ3-4 พันเอง ก็ถ้านายจะอย่างนี้
โอ้ยเก็บยังไงอ่ะ โอ้เก็บได้แต่มันนะเก็บลำบากมากรูบี้อ่ะโดดตกมาเกือบตาย
แต่เราชอบ skill ลำ
แต่ตอนนี้ก็ได้ 12ก้อนนะ
แต่ชอบ skill ลำแสงของหมอมากเลยอะนอกจากจะฮิวเพื่อนแล้วยังทำ
เออสวย
damage ศัตรูด้วย
สวยมากอะ
ถือว่าเป็น
DY บัตเตอร์
น่ะแล้วดูไอ้นั่น
นาโนฮะ
มันเป็นหมอใช่ไหม
ผี
หมอแม่งสดเนี่ยมึงหมอสายตีเหรอวะ
เออ คุณ คุณหมอพีอาร์เนส
แล้วปล่อยให้กูฮิวเนี่ยนะ
ฟาเรไม่ใช่หมอฟาจอมเวทแอคทีฟหมอเวลผิดอะพี่ก็เกิดอะ
active หมอเอาอะไรขึ้นมาเด้งขึ้นมากระตุกชิบหาย
เอาปาระเบิดหน่อย
ไอ้อะไรไม่รู้เด้งแฮงขึ้นมา
จะบอกนะเกมเออร์เมอร์ต้องอัดใหม่หมด
ไม่อ่านใหม่ ย่า ชอบมากเลย skill ลำแสง
อลังการจริงๆ
มันอรรถประโยชน์ดีอะ ไว้ทำไมมุมกล้องมันเป็นไง
แต่ คุณพี่แอคทีฟนี่ก็นะ ก็จริงๆเลย
ใช่สดมากสด
เลือดเหลือ 6,000แล้วอ่ะ
สดมาก
โอ้ฮิวพีเลือดเต็มฮะ
แล้ว กูฮิวเนี่ยนะครับไม่คือมันมีฮิวของตัวมันเองด้วยแล้วก็ได้รับการฮิวจากกูด้วยไง
เลือดเต็ม
ใช่แล้วครับ โอ๊ยอ้าว
เอาอยู่
เดี๋ยวเมื่อกี้มึงกระตุกเหมือนกูหรือเปล่า
ใช่อยู่ภาพค้าง
อยู่ค้างนึกว่าเน็ตหลุดจะบ้าอะไรเฮ้ย
อยู่เนี่ย อยู่บอยบาดาลติฮะ
เฮ้ยฟาเลสจะตายเดี๋ยวฮิวให้มันก่อน เอ้าเฮ้ยโอ้โหทำไมเลือดฟาเลสเราเยอะจัง
สงสัยตกทุกคนบ้างก็เลยแบบอยู่ๆโดน
เออน่าจะอย่างนั้นหรือเปล่า
เนี่ยหมูหยองใครงงคลิปมา ข้างหน้านี่เอา อ๋อมอนไม่อยู่ภาพเลยแบบดูขงบว่ากระตุกอีกแล้ว
อือฮึ
อ่า ห้องทางซ้ายมีรูบี้แบบเนี้ยไม่มี
ตีไอตีบอสจะออกอื้อหือไอสัตว์
ไหนบอสจะออก
เอ๊ะมันต้องมาคุยหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
ไหนบอสจะออก
เราก็
ไม่มีบอสตรงนี้อ่ะ
เราก็มั่วไปงั้นแหละแหมนายก็เชื่อเราไปได้
แหม ยังไม่มี quest ไง วงการรอบนี้ไปของ quest เถอะเผื่อมี quest ไอ้พวกหนังสืออะที่เราคุยไม่ได้เพราะไม่มี quest แต่ก็รู้ว่าหนังสือคุยได้ยังไง
อือฮึ แต่เกมนี้นี่ชอบ เราว่าเราโอ้กับเกมนี้ปะนะ
เนี่ยก็ต้องอาย
ไม่มันกระตุกที่นายไม่เกี่ยวที่เราเว้ย
เดี๋ยว เจอคาเคน ได้จะได้อัดคลิปแบนเรือโชว์ แต่กระบอกปืนใหญ่แพงเนาะ50เวอร์อย่างเงี้ย แล้วของดีๆนี่5กูอ่ะโอ้โห ราคาแพงแพง
โหแต่แบบ active มึงนี่แบบสุดตีนจริงๆอะ พี่นี่สดมากครับ
ตามนั้นเนี่ย มิวอยู่ข้างๆเราเนี่ยสดพอๆกันเนี่ย
ถลำเล็กไปแล้วไง
เอ้ยอย่าเผลอไปตีบอสเฮ้ยเอาบอส
อ้าว
บอสเห็นเราแล้วอ่ะ
อ้าว
อ้าว อ้าวตีบอสไหมเงี้ย
อ้าว ปล่อยลำแสงก่อนแล้ว
บอสนี่เป็น หน่วยชิลไปเนี่ยมียศเป็น agent ไม่เนี่ย จัมโบ้ agent
อย่าเล่นมุกภายในครับผมไม่เข้าใจ
โอเค โอ้ยโอ้ยจอบักมอนโดนบอสเขาติดผนังด้วยเนี่ยกดเอาไว้เนี่ย
ตายครับ ปล่อยตายครับณจุดนี้
เน็ตอีโก เน็ตอีโก โอเมโน
อะไร
โอเมโน
อ่ะ พอเหอะพอเหอะ แล้วมึงคิดดูสิ ถ้าแม่งมาลงกันสองคนอ่ะ
บอส ก็ดับตั้งแต่บอสตัวแรกไงไอ้บอส
โอ้โห
เอเมอรัลดากอนเอเมอรัลคอนโดไม่ใช่เอเมอรัลดากอน เฮ้ยอย่าให้บอสเดี๋ยวได้ประตูอย่ามันบั๊กอีก
ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
ถ้าบอสบั๊กอีกนี่ฮาป่าวะน่าจะฮาอยู่ระดับหนึ่งนะ
เราไม่ขอมันบักได้ไหม
นี่ยังไม่บั๊กอะ
อ้าวเฮ้ยเอ้ยมันตายได้ไงอ่ะเฮ้ย
โอ้ย
เอ็ด
โอ้ยโดนพึ่งตีหัวของพันของพันของพันเลือดจะหมดตัว
เอ้ยชิวเอ้ยเอ้ยเราชุบชีวิตไปแล้วเว้ย ต้องไปกดที่
เย
double click มั้นก่อน แล้วมันจะให้เรากดพิมพ์ตาม
โอ้ งั้น
ไปละไปละไปละ
ถ้าเราตายเพราะบอส ไอพีโม่ชุบเราด้วยนะ มีแพ้ด้วยกาย
ไม่เราจะไม่ชุบนายเพ้ราะเราหมั่นไส้
โอ ย ยาจะหมดตัวแล้วอะจบการนี้คงต้องกลับเมืองไป ส่องของ ไป ซื้อยา อืม
เราหมั่นไส้นายเราจะไม่ชุบนาย
ชุบทีมีใบผิด
เดี๋ยวล้างมอครับเดี๋ยวล้างมอ
มอมันพังเลยนะไม่ใช่เหรอกูกลัวรถกระบะเนี่ย
อะไรอุกกาบาตอะไรวะ เงียบเลยสิ
อืม
กูงงกูก็งงอะไรอุกกาบาตไม่เข้าใจ
ลิฟ ก็จำได้ว่ามีเนื้อเรื่องอยู่ว่า มอโดนอุกกาบาตถล่มอ่ะ ไม่รู้เคยไม่เคยเล่นอะไรแบบจริงจังเท่าไหร่ โอเคกลับเข้า Pirate Force เราเถอะ เลือดจะหมด
เราจะรีบให้นายครับ
อืมยก ยกไปไหนดี แก้วเรียกแบบเนี้ยเห็นวิวชัดดี จุดๆเลยทีเดียว
Let it go Let it go
อุ้ยพึ่งเวลสี่แบบแต่มีดาวแดงขึ้นหัวอย่างนี้แปลว่าเป็นมอนที่โหดกว่าข้างนอกชัวร์เลย
มโนเวงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ ห้องนี้มีอะไรป่ะไม่มีก็เปิดประตูเลย
เอ้า มันมีให้เราคุยนี่หว่าเออช่างมันเถอะ อันนี้ไม่ใช่ห้องบอสเหรอห้องบอสสิ
เนี่ยห้องบอส
ตันตันตัน
ก้าก้าก้า
อื้อหือ ไอ้ยะ ไม่ดู
บอสชื่อไอคีโม
เราไม่ดูครับเพราะเพื่อนบวกกันอยู่
เฮ้ยคนอัดเข้าไปในนั่นสิ
ไม่อ่านเรา
วิดีโออะ
กดข้ามไปแล้ว
อย่างเกียนเนี่ย
นี่ไม่รู้จะตี
เอา
โอ้ย
อู้ เกือบเกือบกดแคปไปกดบอสได้ไหมล่ะ
คือเราไม่ตีได้ไหมเราโอ้โหเราขอหามุมก่อน นี่เกือบตายแล้วเนี่ย
เอ้ยจะตายเหมือนกัน
ตัวเองเนี่ยกูเนี่ยเกือบตายแล้ว
ทำไมมันเหมือนกับ มันโหดขึ้นเหรอไม่ใช่ครับ
มัน ไม่มันมาตีกู
คือขาดแท้งว่างั้น
มันมาตีกูแค่นั้นแหละ
ก็ขาดแท้งคอยรับไปอุ้ยมิ้วมิ้วมิ้วเอ้า มิ้วจะโกเนี่ย
อะไร มีคนตีบอสเหรอไม่มีบ้าหรือเปล่า
บอกมิ้วจะโกเนี่ยมิ้วโดนตบเมื่อกี้เลือดเหลือต่ำกว่าครึ่งหอดอีก
ต้องหิวให้พร้อมต้องหิวเพื่อนให้พร้อม
โอเคเคลียร์โอเค คุณหมอพี่เขาไปเปิดบอสนะฮะ
น่าจะปล่อยให้มันไปตายคนเดียวนะ
Let it go Let it go
ว่าไหมน่าจะปล่อยให้มันมิวมิว
เนี่ยไอ้ลูกแก้วไข่ฟ้าของบอสเนี่ยเจ็บกาดเนี่ย ยิ่งตอนที่มันน้อยๆนะแบบ โอ้โหของพันเนี่ยกล่องก็วูกอะ
ไปล้มโอ้โหล้มล้มอย่างเงี้ยอันตรายฉันขอวิ่งก่อนละ ฉันจำได้ว่ามันจะมีอะไรตามมาเวลามันล้ม
เออมันจะช้าอะไรทั้งอย่าง ดูกี่ฝั่งกับมิ้วแก้วสีส้มผมฝั่งมันลูกแก้วสีฟ้าดำ
ไปชาร์จแล้วไปชาร์จแล้วไป ชาร์จป่าวะ
ไม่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 ยัง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ไง
ปีดโอ้ย
โอ้ ปีดเลยดีวายบัตเตอร์เลยโอ้โหกูเลือดกูปี
โอ้ยมานี่มานี่
พัน พันสี่อ่ะ
มานี่ไอฮิวให้แล้ว
เดี๋ยวเข้าแล้วเออ ชาร์จยังโหดอ่ะ
อือหือ
โดนทั้งแมปหรือเปล่าเนี่ยกูอยู่ข้างๆมันยังโดนเลย
ไม่ ไม่เราอยู่ด้านหลังไม่โดน
โคตรอ่ะ มันจะชาร์จได้ปะเนี่ยเลือดเหลือ ไม่ชาร์จแล้วในการใช้แค่ครั้งเดียวนะเจี๊ยบบอส
ปล่อยแล้ว เรียบร้อยครับ เคลียร์
Let it go
เอ้า active ตาย
แอคทีฟตายอยู่ในคราวที่แล้วของกูไม่เห็นนะ แอคทีฟอยู่ไหนอ่ะ ฟื้นแล้วนี่ เปิดทีมยังไงดีทีมสีฟ้ากันได้ยังไงอ่ะ refreshing คิดกัน
ได้อะไรชิ้นเก็บสะสมเพื่อนำไปแลกไอเทมไอ้นั่นว่าไอ
วัตถุดิบหมักเน่าหายาก
NPC แลกอาวุธมา
ดูดิถ้าเรา ซื้อไอ้นั่นอ่ะ Get comment chat choice อ่ะเขาไม่เปิดแค่สามอันหนึ่งเลย
อืม โหนี
ซื้อดีไหม่
เกมมันยังเป็นภาษาจีนอยู่เลยนะเนี่ยภาษาจีนหรือภาษาญี่ปุ่นวะเนี่ย
ไต้หวัน มันก็จีนนี่หว่า โอ้เคลียร์เฟส
วันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ
เนอะ
แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ จะได้เจอกันคลิปหน้า
Let it go Let it go
อ่าฮะแล้ว
ไม่เลิก
บ๊ายบาย